สวัสดีค่ะ พี่แอร์นะคะ จากเพจ VG card shop กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้พี่แอร์มาพร้อมกับของใหม่ที่กำลังจะออกในเดือนกรกฎาคมนี้เช่นเคยนะคะ ในเดือนนี้จะมีของออกมาแค่ 1 เซตใหญ่ๆนะ เอาใจน้องๆ สาวกแวนการ์ดนะคะ ส่วนสาวกบัดดี้ไฟก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ยังมีชุดที่ออกมาแล้วอย่าง X2 SS ชุดเริ่มของดราก้อนสวายแล้วก็มังกรสุริยัน แล้วก็ชุดเสริมปิดตำนานกาโอ X2 SP ออกมาในเดือนที่แล้วนะ ใครยังไม่มีก็ไปหาซื้อกันได้แล้ว ส่วนชุดนี้ที่กำลังจะออกในเดือนนี้นะคะ ก็คือชุด G-BT14 นะสำหรับน้องๆคนไหนที่ซื้อไม่ทันสำหรับ G-CP14 ที่หมดแล้วอย่างรวดเร็วก็สามารถรอชุดนี้ได้นะคะ มีของครบเต็มเปี่ยมแถมราคาถูกกว่าเดิมด้วย โดยชุดนี้จะออกมาในวันที่ 22 กรกฎาคมนะคะ ตอนนี้เปิดให้พรีออเดอร์ได้แล้ว ถ้าพรีออเดอร์กับที่ร้านก็วันที่ 23 ก็จะส่งให้นะคะ ชุด G-BT14 นะคะ ก็จะเป็นชุด booster สุดท้ายของภาค Z แล้ว โดยไฮไลท์ของชุดนี้นะคะ ก็อยู่ที่การ์ดบอสที่เป็นการ์ดฟอยล์สุ่มหลังกล่องเลย เป็นการ์ดบอสที่สามารถเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นได้นะคะ อย่างเทพมังกรแห่งการทำลายล้างกีเซ่ ในรูปแบบ ZR นะคะ ที่เป็นการ์ดทั้งเกรด0และเกรด4ในใบเดียวกันเลย ไม่มีหลังการ์ดเลยนะคะ ด้านหนึ่งเป็นเกรด4ด้านหนึ่งเป็นเกรด0เลยนะ เป็น clan Clay Elemental ที่สามารถใส่ได้กับทุก clan เลย โดยสามารถนำการ์ดนี้มาเป็นตัวเริ่มได้นะคะ และหากทำเงื่อนไขครบเนี่ย ก็จะสามารถอัญเชิญกีเซ่ได้ โดยพลิกจากด้านหน้าเกรด0มาเป็นเกรด4สามารถอัญเชิญ ZR ตัวอื่นๆลงมาในสนามได้ถึง 5 ใบเลย และสามารถยิง damage คู่แข่งได้ถึง 5 damage ต่อ turn ยืนด้วยพลัง 30,000 เลยนะคะ เป็นแม่ทัพสุดยอดนะคะ ผู้ควบคุม ZR ทั้ง 6 ใบได้เลยนะคะ โหดสุดๆไปเลย ใครรอใบนี้นี่สามารถสั่งซื้อ pre-order กันก่อนได้แล้วนะ จะซื้อเป็นกล่องไปสุ่มเองหรือว่าจะจิ้มเลือกใบได้ชัวร์ๆไปเลย สั่งได้ในเว็บ vgcardshop.com เลยนะ และนอกจากกีเซ่แล้วนะคะ ชุดนี้ก็ยังมี ZR มาเพิ่มอีก 2 ใบก็คือ ZR สีเหลืองอันทิมานะคะ ที่ทำให้ trigger ของเราส่งผลทั้งสนามเลย หรือว่าจะยิง life กันฟรีๆทำลายฝ่ายตรงข้ามแบบโหดๆลดพลังลดเกรดฝ่ายตรงข้ามนี่แบบแทบจะไม่เหลือเลยนะกับ ZR Dusk ของ Dark Zone นะคะ แล้วก็ตามมาด้วย GR ทั้งของ Royal Paladin แล้วก็ Gear Chronicle นะคะ เรียกได้ว่าโหสุดๆเลย เป็นการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องทั้ง 5 แบบที่แบบน่าติดตามนะคะ ใครอยากได้ก็พรีออเดอร์กันได้แล้ว นอกจากการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องโหดๆนะคะ การ์ดในกล่องก็โหดไม่แพ้กันนะ อย่าง GBT14-1 นะคะ ซึ่งประกอบด้วย Royal Paladin Shadow Paladin แล้วก็ Genesis นะคะ แต่ละ clan นี่ทรงพลังสุดๆเลยนะ อย่าง clan Genesis นะคะ เป็นการปลุกผีสายสมบัติสวรรค์ ที่ออกเกียร์4มิโนวาใบใหม่นะ ที่สามารถเพิ่ม drive ได้ แถมยัง stand เพื่อนๆ รวมถึงตัวเองได้โหสุดๆไปเลย clan Shadow Paladin นะ ที่มีลูอาร์ตร่างสุดยอดนะ ที่ยังเรียกเพื่อน ยิงคู่แข่งปั๊ม life 3 in 1 ได้ในใบเดียวไปเลย และ Royal Paladin นะ ที่สามารถบังคับให้คู่แข่ง ถ้าจะป้องกันแล้วก็จะต้องป้องกันทีละ 2 ใบเลยนะคะ เรียกได้ว่าโหสุดๆไปเลย น้องๆคนไหนที่อยากเห็นความสามารถแบบเต็มๆเท็กซ์ชัดๆนะคะ พี่โอมีทำคลิปรู้ก่อนใครไว้ให้แล้ว ตามไปดูกันได้เลย ส่วน GBT 14-2 ก็โหดไม่แพ้กันนะคะ ประกอบด้วยนุบาทามะ Dark Irregular Gear Chronicle แล้วก็ Clay Elemental เลย โดยในชุดนี้นะ Gear Chronicle นี่มาพร้อมกับฐาน stride ใบใหม่นะคะ 3 in 1 เลยนะ นอกจากเตะการ์ดคู่แข่งไปใต้กองเพื่อเรียกเพื่อนได้แล้ว ยังได้ stride ฟรีจากการบายได้ด้วยโหโหสุดๆไปเลย และยังมีเกรดสีที่สามารถเพิ่ม turn ได้อีก1 turn เลยนะคะ ส่วน Dark Irregular ก็มีเกรดสีใบใหม่ที่ห้ามคู่แข่งใช้เกรด1ขึ้นไปในการป้องกันทั้ง turn ทุกเลนไปเลย น่ากลัวสุดๆ ตามมาด้วยนุบาทามานะ ที่มีความสามารถบงการคู่แข่งแบบโหดร้ายมากขึ้น เพราะสามารถเพิ่มพลังได้ถึง 10,000 แถมบวกคิให้ตัวที่บงการได้ด้วย เรียกได้ว่าใครจะเล่น clan ไหนที่มีในชุดนี้นี่แบบต้องตามชุดนี้กันเลยนะ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ตอนนี้ทางร้านเปิดให้พรีออเดอร์กันได้แล้วนะคะ ใครที่อยากได้สามารถสั่งไว้ก่อนได้นะ ช้าอาจจะหมดอดไม่รู้ด้วยนะคะ สินค้านี้ถ้าสั่งไว้จะส่งให้ในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้นะ ส่วนความสามารถสุดโหดแบบเต็มๆ สามารถดูได้ที่คลิปรู้ก่อนใครไปเล ย แล้วเดี๋ยววันที่ 22 ของออกมา เราจะมาดู rate กันว่า แต่ละลังพี่แอร์จะเปิดให้ 2 ลังเลยนะคะ ว่าได้การ์ดสุ่มฟอยล์อะไรบ้าง และมีการ์ดในกล่องอะไรบ้าง จะสวยงามขนาดไหนก็รอดูกันเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะ บ๊ายบาย